ใครที่เป็น user ใหม่บอกเลยว่าลด 80% จริง 80% คือแบบ ลดเยอะมาก ของมันต้องมีให้
ถ้าอยากให้เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายนะแม่
กดยืนยันให้หนูหน่อยนะ ใครกดแล้วยืนยันให้หนูหน่อยนะ10 ปีขึ้นไปใช้ได้นะ cleansing oil เดี๋ยว จริง ลด 80%
รักย่อมเข้าใจในความรัก
ขอบคุณครับ
ซึ่งกันและกัน
อรัญญา พี่ดีใจนะลูก ที่พี่ได้เจอเจ้าจงทำหน้าที่
น้ำมันละลายใช่ป่ะมันอยู่ในนั้นแล้วมันร้อนมากน้ำมันละลาย
เจ้าที่กลัวสักครั้งลูก
อีก4 นาที4 นาทีกดยืนยันออเดอร์ให้หนูหน่อยครับ
ของเจ้าพี่เพคะ
ทุกคนกดยืนยันออเดอร์ให้หน่อยนะ
เจ้าจำสัญญากับหม่อมฉันได้ไหมเพคะ ว่าจะรักแต่อรัญญาแต่เพียงผู้เดียวไม่นอกใจอรัญญาไปมีหญิงอื่นได้ไหมเพคะ
ได้สิพี่สามารถสัญญาว่าจะรักอรัญญาแต่เพียงผู้เดียว
หม่อมฉันเชื่อใจเจ้าพี่นะเพคะ
เชื่อได้
ยืนยันออเดอร์ให้หนูหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพสำหรับค่ำคืนนี้ พระองค์สุภสิทธิ์มีความรักพระองค์มีความสุข
อร่อยมาก
ที่มอบให้กับหญิงที่นามว่าอรัญญา นิสัยของพระองค์เปลี่ยนไป พระองค์จะรู้หรือไม่คนที่เขาพามา
ตึง ตึง ตึงตึงตึง
เขาก็มีใจรัก
ตึง ตึงตึง
สาวอรัญญาเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมที่เคารพ ยังไม่รู้เลยว่า ถ้าพระองค์สอนสิงห์มาเห็นภาพแบบนี้แล้วพระองค์จะทำใจได้หรือไม่ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
อร่อย อร่อย <laughs> อร่อย
ผู้หญิง กับผู้ชายรู้สึกว่าโจรเป็นใคร มันน่าอาย แล้วอยู่ในชุดแน่น
ใจของนางอรัญญา ก็ให้ชายเสียเลย ที่
แล้วเมื่อกี้เห็นมันหลับ
ความ
อาเย
มันหลับแล้ว ยังไม่หลับ
เกมยืดได้
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ยืนยันออเดอร์ให้หน่อยครับชุดหดแน่ๆ
ด้วยกัน เสด็จพี่
ความรักทำให้โกรธตื่นตัว
อร่อย
หวังจะฆ่าพี่
อยากได้ที่คาดผมต่อไหม
เจ้าทำอะไร
อันนี้
แบบนี้ทำไมพี่จะทำอะไรให้เจ้า
น้องทำมา
เสด็จพี่ถามกระหม่อมฉัน
น้องทำมาให้
ว่ากระหม่อมฉันทำแบบนี้ทำไม
น้องทำมาให้ไว้ขายของ
แล้วก่อนที่เสด็จพี่จะอุ้มอรัญญาเข้าห้อง
ตึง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 
เสด็จพี่ถามกระหม่อมฉันว่าไง ว่ากระหม่อมฉันรู้สึก
อะไรติดคอ อ๋อ
เสด็จพี่จะแกล้งกระหม่อมฉันแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่ากระหม่อมฉันรักอรัญญา กระหม่อมฉันจะทนไม่ได้หรอก ที่จะต้องเห็นผู้หญิงที่กระหม่อมฉันรัก ไปเป็นเมียของพี่ชายตัวเอง
เหนียง
เสด็จพี่เป็นพี่ จะทำอะไรก็ได้ไม่ผิด ถ้ากระหม่อมฉันหมดความหมาย ก็ฆ่ากระหม่อมฉันให้ตายเลย
เหนียง
ฆ่ากระหม่อมฉันเลย
กดเลย
เจ้ารักอรัญญา
เด็กดีด
ทำไมเจ้าไม่บอกพี่ ถ้าบอกพี่ เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้น
เด็กดีด
พี่ไม่รู้ พี่ขอโทษที่ทำให้เจ้าเสียใจ แต่พี่ไม่ได้แกล้ง พี่ไม่ได้แกล้งเจ้า พี่รักอรัญญาพี่เฉยๆแต่ถ้าพี่คิดว่า
พี่หนึ่งมาใช่เมื่อกี้พี่หนึ่งบอกว่าเด็กดีด ว้ายพี่ตะน้อยส่งคนเอาตกมา
พี่ทำไมเจ้าคิดถึงเราไปพี่ จะทำอะไร ทำไมถึงไม่ถามบอกฉันสักคำ ความจริงแล้วใช่ไหม
ขอบคุณครับ
เจ้าทำอะไรลงไปรู้ตัวหรือเปล่า หรือว่าที่ทำอะไร
ทุกคนยืนยันออเดอร์ให้หน่อยนะยืนยันออเดอร์ให้หน่อยนะ
จะทำให้คนตาบอด
ไปเร็วยืนยันออเดอร์เร็ว ยืนยันออเดอร์เร็ว ยืนยันออเดอร์เร็ว อยู่ฮ่องกงร้อนมาก
ว่าอรัญญา
อยู่ฮ่องกงร้อนมาก
จะไม่มีสัญญากับสอนสิง
พี่หนึ่งบอกว่าอยู่ฮ่องกงร้อนมาก น่ะฮ่องกงยังร้อนเลย
แต่ว่าสอนสิง เป็นที่รักอรัญญา
ฮ่องกงยังร้อนเลยอ่ะพี่หนึ่ง
เพราะอรัญญา เป็นที่รักสอนสิง
บ้านเราอ่ะ หนูว่าทอดไข่กลางแดดได้เลย
แต่ที่สอนสิงเห็นอยู่ไม่ใช่เหรอ ว่าเราสองคนไม่รักกัน ที่การที่มาทำแบบนี้
เพื่อให้
อรัญญาก็อยากจะรู้นะ ว่ามันผิดกับเราสอนสิง
ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
กระหม่อมฉัน เลยพี่ยา ก็บอกฉันผิดเอง
มา
เป็นเพราะว่ากระหม่อมฉันคาดหวังมากจนเกินไป
เอาล่ะ ต่อไปเราจะปัก
ที่ว่าเสด็จพี่จะไม่รักพระสอนรัญญา
เราจะปัก
แต่พอมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
นี่
กระหม่อมฉันทำตัวเหมือน
อุ้ย
ไม่ได้
เอาเร็วลิฟต์630แล้วทุกคน โดนัทหมดยังโดนัทหมดแล้ว
เสด็จพี่เนี่ยก็รักกระหม่อมฉันเป็นที่พระองค์รักของเสด็จพี่
ลิฟลิฟ
แต่ว่าตอนนี้ กระหม่อมฉัน
เร็วเราปักลิฟต์ให้ทุกคนรีบซื้อเลยลิฟต์วาสนาปากช่วยในเรื่องเจรจาค้าขายเรียกงานเรียกเงินตัวนี้ปังสุดเมื่อกี้เราทาไปแล้วเราเรียกของขวัญเราได้ของขวัญใหญ่ๆมาเต็มเลย
ตอนนี้กระหม่อมฉัน
ทุกคนรีบเลย มีส่วนลดด้วยตอนนี้รีบไปใช้ส่วนลดกันเลย เร็ว
ไม่โกรธก็
อุ้ยเร็ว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 อันนี้ได้600กว่าแล้ว ขายของเก่ง
เสด็จพี่
มีความสุข
หม่อมฉันจะเดินทาง
มีความสุข
เพื่อไปหาผลไม้ที่เจ้าพี่เสวยนะเพคะ
เดี๋ยวเราจะลองโทรนะ
หม่อมฉันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กจนโต
ปึ๊บ
ขอเพียงอย่างเดียว
อยากได้
คำสัญญากับหม่อมฉัน ว่าระวังหม่อมฉันกลับมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อะไรดีนะ อยากได้ว้ายพี่ตาน้อยหนูยังไม่ทันได้ทาเลยแป๊บนึงนี่แค่คิดนะแค่คิดว่าจะทานะทุกคน ดู
สอนสิง
นี่แค่คิดว่าจะทานะนี่
พี่ได้ไหม
นี่แค่คิดว่าจะทานะ
พี่จะดู
แค่คิดอยู่ในหัวว่าเอ๊ะจะทานะอย่างเงี้ย
พี่เด็ดขาด
มาเลยเมื่อกี้อะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องรอพี่กลับมาก่อนรู้ไหม
วิ
กระหม่อมฉันจะดูแลเสด็จพี่เป็นอย่างดี ได้ออกมาเลยระวังตัวด้วยนะ
เธอเงินนะขอบคุณค่ะพี่ตาน้อย อยากได้อะไรดีนะ
เมื่อสองพี่น้องตกลงกันได้แล้ว
เอาสวยๆเลย
สาวเจ้ารัญญาก็สบายใจ
ลีออนลีออน ลูกลีออน
ติดตามในท้องเรื่องจากยอดรักจะเป็นไปอย่างไร
ลูกลีออน นี่ อยากได้ลูกลีออนจังเลย
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป
ได้สุดๆว้ายเธอแรงมาก
สำหรับยอดพระป่านะครับครอบครัวสอนรามนั้นร่วมมาด้วย2ใบ
ลด 82 เปอร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลด 82
รวมแล้วได้
ว้ายขอบคุณพี่เจสซี่
13,160 บาทครับ
พี่เจสซี่มาให้ลูกลีออน
ตอนนี้ทางวัดก็ได้รับไปแล้วฉากนี้พบกับดาวร้ายคมชัด
My God
รับบทเป็นเล็กสิงห์
ลูกลีออนมาเป็นไง
เปลี่ยนกับ ดาวร้ายน้องชัด
ลูกลีออนมา
และติดตามไปด้วย
เรียกบอสอีกแล้วเดี๋ยวเราก็เขินนี่หรอ
น้องเท ย่า หญิงยั่งยืน
788แล้วทุกคนรีบเลย
พร้อมด้วย
อุ้ยเร็ว เร็ว
นางเอกจากมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพ
ราคาที่ขายอ่ะ ราคาที่มีอยู่แล้วอ่ะก็ว่าแพงก็ว่า
ฉายานางเอกแววตาสนิท
ถูกแล้วนะ
น้องปอยลูกท่าเรือ
ไม่แพงแล้วนะ แต่ว่า
นางเอกหลานสาวแม่ครูดวงแก้ว
ได้ส่วนลดไปอีกอ่ะทุกคนส่วนลดอีกอ่ะ
หลานสาวคุณตาดวง
ทำงานเป็นทีมมากๆเลย <laughs> พี่เจสซี่
ขวามือสีส้ม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ น้องฟางฟิวเจอร์แลนด์
จะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะทุกคนจะเป็นกลิ่นแบบ
และน้องตู่ตาเพชรเฉลิมวงศ์
กลิ่นอ อนๆกลิ่นแบบ อโรมาเทอราพี
หรือว่าน้องเป็นลูกท่าเรือ
มีความสุข ทาแล้วมีความสุข
และติดตามไปด้วย
มีความามสุข
น้องโซดาทิพยาดา
เร็วๆตัวนี้
นี้ออกไปหลายชีวิต
856 แล้ว856 แล้ว
ยังไม่ตามกันออกไปอีก
พอทุกอย่าง ขายเก่งสุพรรณพอทุกอย่างอู้ขอบคุณนะคะ
พบกับลิเก 24 ชั่วโมง
กดยืนยันออเดอร์ให้หน่อย
น้องเซเว่นน้องเกรซน้องเจ้าขา น้องแดง
เวลาเราทาใช่ป่ะเดี๋ยวนะ ปึ๊บ
น้องตองก็เห็นน้องตองเพชรปัญญา
อโรมาเทอราพี ฉันนอนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ นี่แบบนี้ ราคาจริงอ่ะก็ถูกอยู่แล้วราคาจริงอ่ะถูกอยู่แล้วแต่ว่า อุ้ย900แล้วทุกคน900แล้ว ไอ้เบอร์ ได้ของขวัญอะไรลอยๆมาสักอย่าง ไม่ใช่แบบเฟี้ยงมานะไม่ใช่ คนสั่งลิฟต์ลุ้นไปเที่ยวกับนุ่นเนตร <laughs> แก สั่งลิฟต์กับเราอะ ลุ้นนะ ลุ้นได้ไปฮ่องกงกันนะคน ได้ไปเที่ยวกับสัตว์นะ เพราะฉะนั้นรีบกด ปึ๊บ ปึ๊บ คัดจมูก พี่ตาน้อยโอ้ขอบคุณครับ เอาลาบูบูอีกไหม <laughs> หนูก็อยากได้อีก เอามาใส่ ตู้โฮ
ชุดลาบูบู
จริงเหรอให้หนูเหรอ
ถักแบบถักเองอ่ะแล้วอันนี้เป็นหัวดำดง
หนูได้ชุดลาบูบูมาเป็นชุดดำดง โอเคจัดไปให้ ขอบคุณค่ะพี่หนึ่ง มีความสุข มีความสุข มีความสุขพันยังพันฮอตยัง ไปเร็วทุกคนเอาลิฟต์ให้ได้พันเอาลิฟต์ให้ได้พันฮอตเร็ว รีบกดไปเลยราคาจริงๆไม่ถึง100มีความสุขได้นั่งรถมา
ก็เลยคิดมาก
ใส่สูทอะไรบูให้หน่อยเลย หน้าเราหนูลองใส่ แป๊บนึงนะ พี่กินไปแล้วอันนึงพี่ต้องกินอีกไหม พอแล้วเดี๋ยวเขาว่า ชุดบูน่ารัก นี่อันนี้ที่เดี๋ยวหนูจะลองใส่ให้ดูนะ อ่ะกดก่อนกดให้ถึง เร็วอีก5ออเดอร์จะถึง1,000ฮอตลิปอะ งั้น รีบกดเลย เร็วเดี๋ยวเราจะใส่ลาบูบูให้ดู มีหมวกเป็นนี่ หมวกเป็น ระวังบูมีคิ้วนะมือไม่เอาเราจะไม่เขียนคิ้วให้บูนะ
วันนี้เป็นวันดียิ่งนะ พ่อได้พาทุกคน ลงเรือไปยังเมืองของพระผู้มั่น่
นี
ยังเมืองของเทพราชา
พันย่างพันย่างพันย่างอุ้ย
เพื่อทำตามคำมั่นสัญญาที่พ่อให้ไว้กับเพื่อน
พันฮอตแล้วทุกคน ไปกดยืนยันออเดอร์ให้เลยถึงพันฮอตแล้วก็ไปกดยืนยันออเดอร์ได้เลยจ้าจ๋า
ว่าถ้าครบ 20 ปีใครมีลูกหญิงลูกชาย
นะจ๋านะจ๋านะจ๋าฉลองพันกันค่ะฉลองพันกันค่ะอู้ขอบคุณค่ะ
ก็จะให้เดินทางไปแต่งงานกัน วันนี้
อู้ขอบคุณนะเจ้าพิมพ์
พ่อพาทุกคนลงเรือเดินทางไกล
ขอบคุณนะเจ้าพิมพ์ขอบคุณนะคะบูจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
คงจะเหน็ดเหนื่อยกันมากนะ โดยเฉพาะเจ้าวิทยา
เดี๋ยวเอาให้ดูนะ
ทำหน้าตาบูดบึ้งตั้งแต่ออกเรือมาแล้ว
บูดง ชื่อว่าน้องบูดง
เป็นอะไรไปแล้วลูกถ้าหากเจ้าไม่อยากจะเดินทางมากับพ่อ
นี่
บอกกับพ่อก่อนก็ได้ลูก
เดี๋ยวใส่ให้
พ่อจะได้ให้เจ้าอยู่ที่วัง
เดี๋ยวใส่ให้ดู ระหว่างที่รอบูใส่ชุด
ไม่ใช่ว่าหม่อมฉันไม่อยากจะมา
ระหว่างที่รอบูใส่ชุดนะ
ฉันเนี่ย
เธอต้อง
สงสัย หม่อมฉันไม่ถึงเทพพี่นางแต่ทำไมน้องหญิงถึงได้มีพระคู่มั่นก่อนหม่อมฉันล่ะเพคะ
มันเป็นหนึ่งในคำมั่นสัญญาที่พ่อให้ไว้กับเพื่อนนะลูก
ลาบูดงลาบูดง
พอดีว่า
เลยใส่กางเกงก่อน
แม่ของแสงโสมเขาเป็นพระมเหสีฝ่ายขวาของพ่อ
กดยืนยันให้ด้วยนะกดยืนยัน
และได้มั่นหมายเอาไว้กับราชบุตรของเขา ถ้าหากว่าพ่อดึงดันถึงเจ้าเป็นพระพี่นางของน้องหญิงก็จริงอยู่
ขอบคุณนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเขารู้ความจริงว่าพ่อนั้นโกหกเขา ศึกสงครามระหว่างสองแผ่นดินจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ลาบูดงลาบูดง ใส่ไอ้นี่
เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องรีบออกเหย้าออกเรือนไปไหน
ใส่กางเกงก่อนนะ
อยู่กับพ่อกับแม่ซะก่อนก็ไม่เห็นเป็นไรเลยลูก
นี่
และวันนี้
แกล้งส่งยูนิเวิร์สให้พี่นุ่นอุ้ยใครจะมาแกล้งส่งให้พี่ละเธอ
ทุกคนคงจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมามากแล้ว เดี๋ยวพ่อจะให้ทหารทอดสมอเรือพักผ่อนกันที่นี่ซะก่อนนะลูก
ยูนิเวิร์ส
ดีเลยเพคะเสด็จพ่อ
น้องตัวเมื่อวานมีชื่อยังคะ น้องตัวเชื่อไหมว่า secret อะ
คุยกับน้องหญิง
ไม่กล้าพก
ก็เอาสิลูก
เอ้ยไม่ใช่ไม่กล้าแขวนเอาใส่กระเป๋าไว้
พ่ออนุญาต แต่เจ้าต้องสัญญากับพ่อ ว่าจะดูแลน้องหญิงของเจ้าเป็นอย่างดีได้ไหมลูก
นี่จ้า น้องบูน้องบูใส่
อย่าฟังมากนะลูกนะ
ตืดแต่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 
ดูแลน้องแสงโสม
นี่ นี่
ดีนะลูก
นี่
จะเป็นระวังใจเลยเพคะเสด็จพ่อ
ไม่ เข้าพักเลยน้อง
นี่อ่ะ
หม่อมฉันจะรีบตามเข้าไปเพคะ
ดีงามลูก
นี่
น้องหญิงเพคะฝากดูแลเสด็จพ่อด้วยนะ
นี่ลาบูดงลาบูดง
ดูแลตัวด้วยเพคะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
นี่ นี่น่ารักไหม
พ่อหลวง ฝากดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยนะ
น่ารักไหม
หญิงจะตามไป
ลาบูดง